สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกคนบ่จะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศที่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับซองสาวกึ่มใจสว่างอีกเนาะ มื้อนี้สาวกึ่มใจสว่างยังอยู่หมู่บ้านเนาะอาเล่าใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย สิไปซอยเรือคนผู้เพิ่นทุกข์ยากลำบากเฮือนซ่านทุกกหมู่ในหมู่บ้านพี่น้องสาวกึ่มก็เลยอ่าได้ข้าวหนังหนึ่งแก๊สเนาะ ประมาณสามสิบสองห่อเนาะ คันกินผู้เดียวก็ได้เป็นเดือนสองเดือนพุ่นแหละอันนี้ก็กินครอบครัวก็ได้ดนอยู่เนาะ เพราะแถวนี้เพิ่นว่าอึดข้าวอยากปลานี่ถ้าที่สัมภาษณ์มานี่เพิ่น อ่าไปหาขุดหัวกอยหัวมันกินเนาะพี่น้อง ขุดกอยขุดมันกินหน่อไม้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยตังเขาโอ้โถ ถือว่าเฮาเนี่ยยังโชคดีเนาะพี่น้องที่ว่า มีอาหารการกินเนาะแต่เพิ่นนี่คือสิบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย จักเฮือนเพิ่นอยู่หลังใด มื้อนี้ก็ได้อาจารย์แมวเนาะพามาเนาะขอบใจเพิ่นที่เพิ่นเป็นไกด์เฮาเนาะ เป็นผู้นำทางเฮาเพอเพิ่นกะ
มามาอีก
ถ้าบ่มีเพิ่นเพิ่นกะ
นี่นี่
โอ้เพื่ออาจารย์แมวงามอันพี่น้อง อันนี้เพิ่นผู้เพิ่นพาเขาไปช่วยเหลือพี่น้องเพิ่นเป็นผู้อาสา พาไปเลาะหาครูบ่มีเนาะสุขยากลำบากอึดข้าวอยากป้าเอาซั่นซะ ในหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านนี่ก็ตั้งก็บ่ว่าตั้งใหม่เนาะพี่น้องตั้งดนแล้วเพิ่นตั้งฮอดละยี่สิบปีอาจารย์บ้าน
ประมาณ
สู่ชมไปน้ำกันพี่น้อง
สี่สิบ
ฮะ
ด้นแล้วสามสิบปลายปีแหละ
ดนแล้ว เนี่ยพี่น้องมีแต่ภูแต่ผาเฮาอยู่เฮาอยู่ บริเวณเฮาอยู่เนี่ยเฮาอยู่ในภูบ่อาจารย์เฮือนนี่เฮือนซานคน
แม่นโหมันสูง
มันสูงเนาะพี่น้องมันเป็นภูเนาะอยู่ตามภูเนาะ
ระวังมันสูง ทางทางนั่งก็ลุกทางนั่งก็ลุก
รอบหน้าสกึมสิพาเขาไปสิบห้าลักบ้านนี่ก็อาจารย์
บ้านกระปัง
กระปังบ่มีไฟฟ้าเนาะ
ด้วย
ตำเข่าก็ใส่มือตำคือเก่าเนาะ
แม่นนะ
อืม ลังน้อยนะบ่
ด้วยนะ
อืม ย่างมาในเนาะพี่น้องพอรถออกเข้ามาบ่ได้ เพิ่นอยู่ในพี่เฮือนเพิ่น
ไปก็ยังบ่มี
ทางนี้กันนะพี่น้อง ไม่ใส่กินเพิ่นก็ได้นั่งพามา
โอ้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ <laughs> เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
น่าสงสารเรา
สบายดี
สบายดีอ้าย
จ้าจ้าสวัสดี
สบายดีอีหล่ะ
ชื่ออาลี
อาลีเนาะ
จ้าจ้า
เอามานอกพี่อีหล่ะมานั่งพี่
รอรอไปไหน รอ
สบายดีลูกล่ะ
สบายดีป่ะสบายดี
สบายดี นั่งลงลูก
ตะกูอ๋อ
นั่งลงสบายดีให้ได้สบายดีสบายดีลูกป่ะนี่
สบายดีนะก้อยไป
บันชวนลูกบัน
นั่งจบเยอะอย่านั่งตะหมอบลูกนั่งตะหมอบนั่งตะหมอบ
ลูกสาวเป็นตาแพงกะลี
นั่งตะหมอบลูกอีหล่ะนั่งตะหมอบ
ตะกูตะกูนะมวยตะกูเจ็บอ่ะ ตะกูอ่ะ แบบนี้ป่ะ
พับขาลงลูก
นั่งตะหมอบคือไอ้เด็ดๆเห็นป่ะ
เออตะกูนะก็ ตะกูนะอันยอยตะกูนะ ตะกูอ่ะ
<laughs>
พับขาลงลูก
จะภาษาเพิ่นเนาะพี่น้อง
พับขาลง สาวกึ่มก็บ่เข้าใจภาษา
ยั่วนะ
นี่
แต่ก็เดาไป
เออ
เอ
นำแหละ
เออ
อนั่งไปนั่งลงนั่งลงนั่งลง
เพิ่นเว้าได้เนาะเพิ่นนั่งคอเพิ่นก็เว้าได้
นั่งลงนั่งดูนั่งตะหมอบเป็นบ่อีหล่ะตะหมอบให้ได้ตะหมอบ
อ่ะอ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ก็ลูก
ตะกูตะกู
ลูกสาวสองคนว่ะ
อ่ะได้แล้ว
เมียเนี่ยจะอ้าย
สาม เมียดำนา
ลูกสาม
โอ้เมียเพิ่นไปดำนาเนาะ
อ้ายบ่ได้ไปดำนาบ่
บ่เฮา นะอายเฮาว่าไป หาอาจารย์นะ
เพื่อนน้อยน้องมันเนาะ
เออถ้าว่าสิมีคนมาช่วยเหลือเจ้าก็เลยบ่ได้ไปมื้อนี้นะ
จ้าจ้า
ปกติเฮ็ดหยังอาชีพหยังอ้าย
ได้เฮ็ดหยังมีแต่
แก๊สเนาะ
เฮ็ดไม้เฮ็ดตอกแล้ว
อืม
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดนาบ่
เฮ็ดนะนาก็บ่หลายนะหากก็
นาก็บ่หลายสองสามไร่
สบายดีไอ้
หาก็สร้างใหม่ปีนี้
จ้าจ้าสบายดี
หน้ากะสามไห้
จ้า
สามไห้ได้เข้าจักซอบจ้ะ
มา
ประมาณห้าซอบนะ
ทีมงานสกึมก็ได้สัมภาษณ์เนาะเดี๋ยวตอนนี้
รถไถก็บ่มี
เจ้าอายุจักปีล่ะอ้าย
เสาปลาย
เฮาก็บ่จักมาเช้านั่นแหละ
บ่จักอายุตัวเอง
บ่จักแล้วบ้านนอกบ้านนาบ่
ประมาณเสาแปดปี
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่อ้าย
บ่บ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่บ่ได้เข้า
ชื่ออ้ายหยังก่อเจ้าน่ะ
ซื้ออาลี
อาลีเนาะ
จ้ะ
อีหล่าสองคนนี่ชื่อหยังลูก
อันนี้อาย้อยอันนี้ลอย
อาย้อยกับอาลอย
อายอยอร่อย
จ้ะจ้ะ
ลูกสาวสองคนนี่บ่อ้าย
ชาม
ผู้หนึ่งไปไสละอ้าย
สามผู้หนึ่งอยู่น่ะ
ผู้หนึ่งอยู่หน้านำแม่
อืม
ผู้น้อยบ่ผู้ที่
เดี๋ยวเอาขึ้นมาเลยก็ได้อาจารย์มันขึ้นมาตั้งไหนก็ได้สัมผัสนั่น
จ้ะจ้ะ น้อย
เข้ามามอบเพิ่นเนาะแก๊สหนึ่งกินได้กะโดนเติบแหละ
แก๊สหนึ่งมันมีจักถุงสาวกึม
สามสิบสองบ่
สามสิบสอง
แก๊สหนึ่งมีสามสิบสองถุงเนาะ
นี่เป็นข้าวมีสารอาหารวิตามินครบเบิดเนาะกินต้มเป็นโอ้นักอะไรพี่น้องเอ้ยสกึมเหนียวไปเลยนี่ แบบว่าอ่า
เฮ้ยอ้ายก็ลอง
ต้มกินเนาะ
ลองแก้ให้เพิ่นเบิ่งดู
ต้มกินแล้วก็มีวิตามินครบถ้วนเนาะ คือลูกเพิ่นก็สิแบบว่ากินอาหารบ่ครบหาหมู่เนาะก็สิแบบว่าบ่ค่อยอ้วนเนาะพี่น้องเนาะก็เอามาให้เพิ่นกินโอเคนี่พี่น้องสกึม มามอบเพิ่นเด้ออันนี้มากินแต่ว่าก็ถามเบื้องต้นเนาะ ยามแรกยามหยังเฮ็ดเวียกหยังซะอ้าย
สามสิบหกประมาณสามสิบสอง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
แก๊สหนึ่งสามสิบหก
บ่มีเวียกเฮ็ดบ่แถวนี้หรือจังใด
บ่มีบ่มีเวียกเฮ็ด
บ่มีเฮ็ดเวียก
แก๊สหนึ่งสามสิบหกห่อ
เวียกเฮ็ด
โอ้บ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่ซะ
บ่แล้วบ่มี
คันสิไปไทยก็บ่มีผู้เลี้ยงครอบครัว
คันสิเว้าแล้วมีครอบครัวก็ไปยาก
เออแม่นแหละ
อืม
ลูกน้อยภาสามคนเนาะ
ไผสิเลี้ยงบ้านน่ะแบบว่าบ้านนอกมีแต่ผัวแหละหาเงิน
แม่นแม่น
อ๋อ
โดย
เมียบ่ได้ไปหามีแต่เอาลูกแล้วเมียน่ะ
แม่น
ก็แม่นแหละ
แต่ว่าอ้ายนี่บ่ได้เคยรับจ้างหยังบ่
เบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะ
บ่บ่เคย
รับจ้างทั่วไปนะ
รับจ้างแบบ
รับจ้างทั่วไปแบบว่ามีผู้จ้างก็ไป
ดำไร่ดำนาหรือว่าตัดไม้เฮ็ดถ่านเฮ็ดหยังหั้นน่ะ
เออได้แบบนั้นน่ะเฮ็ดอยู่ดอกเออ
ใครจ้างเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนก็ไป
แต่มันหาบ่คุ้มกินเนาะ
ทีมงานกำลังสัมภาษณ์เพิ่น
แม่นแหละ
อืม พ่อเลยตีลูกบ่เอาอีกตีสามคนนี่ อย่าไปเอาอีกได้
เป็นได้ยังผู้นึงผู้ลูกชายนะเดี๋ยวนี้
อยู่ได้ลูกชาย
โอ้ยบ่เอาก็อย่าพ่อแหละเฮาก็บ่มีให้มีหน้าข้าวน้ำก็บ่มี
ไผไผสิเลี้ยงเฮาอีกต่อไป
เอาก็ลูกเจ้านี่เลี้ยงนี่สิเอาหยังหลายคน
เออบ้านนอก
ลูกใหญ่มาก็เอาผัวไปอยู่นำผัวเด้
เราถึงคือเฮาเขาบ่ได้เลี้ยงเลย
บ่คือคนลาวเด้
เป็นหยัง
เขาผู้อยู่เฮือนผัวแล้ว
ถ้าว่าผู้หญิงนี่ต้องไปเฮือน
ผู้หญิงค่ะบ่
อืม
จ้ะจ้ะ
ผัว
แม่นแหละ
โอ
ผู้ชายต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยง้แม่ซั่นบ่
ต้องลูก
แม่นแหละ
โอ
ผู้ชายต้องอ้ยู่นำ
ทางเหนือเพิ่นก็สิแบบนี้เนาะ
เจ้าก็เลยได้ผู้ชายบัดนี้นะเอาแล้วได้ออกมา
แม่นแหละ
หมายความว่าผู้ที่สามก็ได้ผู้หญิงคือกัน
บ่กุ้ม
มีแต่ผู้หญิงหมด
ผู้หญิงผู้หญิงทั้งสาม
โอ
สมมติว่าเจ้าเอาลูกผู้ชายออกมากันสมมติลูกมันหลายคนมันก็เลี้ยงบ่กุ้มแล้วจะเอาหลายคนพูดกันได้
้ ได้ผู้หญิงเจ้าแฮ่งได้คะดองหลายแหละ
<laughs> จักได้จักบ่แล้วว่ะ
เอ้ย
ตามวัฒนาแล้วนี่
กะ ครั้งนี้เขาแต่งกันแพงบ่ใช่
ผู้เพลงเพลงผู้ทึกก็ทึกแล้ว
จักล้านอ้ายกันแพงนี่
มันห้าล้านหกล้านนั่นแล้ว
อืม
โอ้แพงนี่คือหาล้านหกล้านถ้าถูกเด้
แม่นแหละ ถ้าถึกสองล้านสามล้านก็มี
คือกับล้านหานั่นแหละ
โอ้สองล้านกะสี่พัน
อืม
งัวตัวหนึ่งก็ได้
เนาะสะกึม
อืม เข้าโรงเรียนอยู่บ่ลูกอ้ายเจ้านี่
เขามีแต่เอื้อยนี่
เอื้อยอยู่ปอได้ลูก
บ่นึกนะ
ตัวนึง
อันนี้ให้เข้าโรงเรียนขี้ขานนี่
อืม ไปโรงเรียนได้ออีหล่าเด้อ
เพิ่นนี่เว้าได้แต่ภาษาลาวเทิงว่าอ้าย
ใช่
ลูกลูกอ้ายนี่
แม่นแหละ
อ๋อเพิ่นฟังฮู้อยู่บ่อ้าย
เขาว่าเขาว่ารู้จักอยู่แต่เขาเว้าบ่ได้
ทีมงานสกึมก็ได้สัมภาษณ์
อ๋อฟังฮู้แต่ว่าเว้าบ่ได้เนาะ
อืมภาษาแน่ของมัน
แม่นแหละ
เออส่วนแล้วเว้าภาษาลาวลุ่มบ่เป็นบ่
เขาสิเว้า อืมแม่น
เราถึงฮะ
เออ
แม่นเราถึงเฮาบ่แม่นเรา
ส่วนไหนส่วนไหนก็บอกภาษาเราเทิงเนาะ
บ่ ส่วนแรกเขาบอกว่าภาษากลางคือเฮานี่นะเขาว่าแต่เราถึงเนาะ
เออแม่นแม่นแม่นเขาบ่ได้เว้ากันนะ
แม่นแหละ
อืม
มีแต่เว้าภาษา
แต่เฮาเว้า
ลาย
กันเอง
นี่ก็ฟังเข้าใจเนาะแต่ว่าตอบโต้บ่เป็นว่า
ก็ได้
เข้าใจแต่บาง
ซั่น
แต่ว่าเขาเว้าเข้าใจ
เรื่องนะ
ชาวลายสกึมเนาะ
อยู่
อีหล่าเขาโรงเรียนเด้อยินบ่อย่าขี้คร้านได้
เข้าไปมุเฮียน <laughs> เดินยาล่ะ
เป็นตาแพงเป็นตาแพงได้ลูกเพิ่นก็
เว้าดูสบายดี
สบายดีเลยนบสบายดีอาจารย์
บ่เว้าดูเว้าดู
สบายดีไป
จะเว้าดูสบายดีว่าสิเว้าดู
ไปดี เพิ่นน่ะ
เออสบายดีว่าสิ
โอ้เว้าได้เนาะ
เป็นตาแพงคือหยังนี่เพิ่นน่ะ
เออ
โอ้สบายดีเนาะ
เว้าสบายดีสิบ่เป็นเนาะเห็นว่าก็ได้
เออ
อืม
ไปตนเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นเป็นในเสื้อก็เซ็กซี่ได้โซบาขานขางหนึ่ง
อื ม เจ้าต้องเว้าเรียนภาษาลาวแล้วก็ไปอ่าโรงเรียนนะลูกเด้อนี่แหละบ่
เออ
นี่แหละสกุลว่าไปโรงเรียน
สกึม สกึมก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นตอนนี้
บ่ไปโรงเรียนบ่ได้ได้กึ่งหนังสือเจ้าไหนถือเขาเอาไปทางอื่นบ่จักทางมาเด้
เดินช่องไป
อ่าส่วนเพิ่นเอาไปเวียงจันทน์ไปปะไว้อยู่เวียงจันทน์เจ้าบ่จักทางมาเด้บัดนี้บ่จักบ่จักทางบ่จักหนังสือ ไปโรงเรียนมีโรงเรียนอยู่ละว่าอยู่ในหมู่บ้าน
มีแหละ
มีมีอยู่เรือนผู้ใหญ่
อืม เจ้าก็ให้ลูกไปโรงเรียนนี่บ่อ้าย
ให้ไปแต่เขาขี้ขานคุ้มคุ้มมือคุ้มมือ
เฮา
ให้อีกเงินพลพันหนึ่งสองพัน
อ่า
ให้ซื้อขนมมันยังขี้ขานอีก
เฮาต้องมีความรู้เรียนหนังสือได้ลูกไว้ถ้าสมมุติว่าเฮาไปอยู่บ่อนอื่นเฮาบ่จักทางกลับบ้านได้เฮาบ่เป็นหนังสือเฮากึกหนังสืออย่างนี้บ่
แม่นแหละ
นี่แหละสกุมเว้าน่ะ
ช่องไป
เข้าใจอยู่บ่
นั่งไป
เข้าใจอยู่บ่เว้านี่ เข้าใจก็ตอบไหมเข้าใจว่าสิ
เข้าใจไหม
ดังเจอ
เข้าใจไป
เข้าใจบ่นะแม่
โดยก็เว้าโดยก็ได้ลูกเว้าโดย
โดยว่าสิ
โดยไป
นั่น อ่าน ปานนั้นบ่อยู่ไปโรงเรียนสิจักอยู่บ่ว่าโดยว่าเจ้าบ่ไปโรงเรียนน่ะ บ่จักได้ตัวกอตัวคอหันจะบ่ไปนะ
นี่หันเหียนเป็นอยู่โตเบิดอ่านนะ
อืมปหนึ่งเนาะ อันนี้ต้มกินหุงกินกันได้เด้ออ้ายเด้อข้าวนี่เด้อแล้วแต่จะสะดวกนี่มันเป็นข้าว
ใช่จ้ะ
กึมก็ได้มอบข้าวให้เนาะ
อืม
โอ้กระด้งเพิ่นพี่น้อง
หนึ่งแก๊ส
คักอหลีกระด้งนี่
อืม
เลือดน้อยนี่คักได้
บ้านเฮาบ่ค่อยอยากมีเด้แถวกระด้งแถว
สามสิบ
เออ เอาบืดเขาชานเอง
สามสิบหกถุง
ข้าวสารเองบ่อ้ายนี่
แม่นแหละ พ่อเฮาก็เป็นภาษา
โลพี่น้อง
เออสารเองบ่นี่ เอามาแต่แซะนี่วายสารนี่
อันนั้นจักไม้ยังเขาเอิ้นนะ
ไม่ยัง
บ้านเฮาล่ะเอิ้นไม้เหี้ย
ไม้พางบ่ไม้เออแม่นไม้ไม้พางแล้วก็เฮ็ดอันนี้
อืม
เอามาที่ผู้นั่นแหละมา
เอาอยู่ผู้บ่ไอ้
โดย
อืม อืม ลูกสามคนเนาะพี่น้องเข่ากับหน้าสามไห้ ปีหนึ่งจักซอบไอเห็ดนานะ
ประมาณห้าหกชอบแล้ว
หาหกสอบ
จ้ะ
บัดเบิดแล้วไปกินใช้บัดนี้
หากินแล้วนั่นแล้ว
หากินของตามหมู่ตามป่า
หาแลกหาคือหาไปซื้อมาแลกบ่
หาหน่อไม้หา
แม่นแหละ
ไปหายังมาแลกนะ
ไปหารับรับจ้างเขาเอาเขา
ยามเฮ็ดก็หาเฮ็ดบ่
อ
ก็ได้
จังซั่นน่ะ
ืม
บ้านเฮายามเฮ็ดก็หาเฮ็ดเนาะ
รับจ้างอยู่ไส
แม่น
ยามฝนก็หาอึ่งหาปลา
รับจ้างผู้เฮ็ดชวนมันก็ไปนำเขานั่นแหละ
อื ม
วันหนึ่งห้าสิบ
อืม อืม ลูกสาวกระหลัดถาโอ้ เห็บปลูไปลอยอยู่ไปโรงเรียนได้อีหล่ะเด้อ
ต้องไปโรงเรียน
นี่แหละ ปกติหันเขาโรงเรียนไปซื้อปื้มซื้อบิ๊กซื้อซออยู่ไสนี่อยู่ในเมืองผมบ่
อยู่หันเวียดนี่
บ่อยู่หานเวียดนี่ก็มีอยู่บ้าน
อืมฮอต ฮอตอันอยู่บ้านนี่ฮอตห้องปอหยังไอ้ นี่ฮอตห้องปอหยัง
ปห้า ปห้า
อืม หมู่บ้านก็เงียบเนาะ คือว่าอะไรบ้านนี้เจ็ดสิบหลังคาเฮือนพี่น้องแบบบ้านตั้งใหม่เนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย สกึมกะเอาข่าวมามอบเพิ่นเนาะเบื้องต้นเพราะว่าก็บ่ได้คิดว่าสิมามื้อนี้มาแบบ กระทันหันฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยนี่ประมาณนี้เฮือนเพิ่น เฮือนชาติเพิ่นก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย ลูกสามคนเนาะพี่น้อง เฮือนคนทางนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ลูกสองคนเนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าแนวใด
อนุญาตขึ้นต่อมือเด้ออ้าย
จ้ะจ้ะขึ้นรถเอาขึ้นมา
เงินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ สาร
คนเฮาเนาะพี่น้องเลือกเกิดบ่ได้เนาะทุกคน กะจังซี่แหละนะตามวิถีชีวิตของไผของมันเนาะ
อืมสาดหนึ่งผืนเนาะพี่น้อง เรียนครัวกับผม
บ้านเฮาน่ะบ่ค่อยเห็นแต่กะยางมันกะยางสาน
ถ้าฝนตกนี่มันบ่สาดบ่อ้าย
ชาติคือกัน
มันก็สิสาดเนาะเพราะว่าอันนี้เนาะ
ตกคนลิ้นก็ยากพี่น้อง
หันลมแห้งมันชาติ
เออมันสาดมาแล้ว
พี่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
มันก็เปียกบ่ได้เนาะมันพระแหละ
ทางสังคมก็ได้ขึ้นไปเบิ่ง
ก็สิใส่
จ้าจ้ะ
เฮ็ดอัดไว้เนาะ
ฮึบโอ้โหโหโห โอ้
สลายเนาะขึ้นไป เบิ่งเดือนเพิ่น
อยู่กันห้าคนเนาะอ้าย
จ้ะ
อ่า ลูกสาวกกอันจักปีอ้าย
แปดปี
ประมาณ ประมาณเก้าปี
แปด
ประเทศทั้งทั้งอันบ่ได้ค่อยมีแต่กะยางพี่น้อง
แปด ประมาณแปดนั่นแหละแปดปี
กะยางแถวแถวแถวลุ่ม
ลูกสาวกกแปดปีอันนี้จักปีอ้าย
อันนี้เจ็ด
ลูกปสอง
เฮือนเราพี่น้อง
หกหก
เอาเอาพี่คนนี้
หกเจ็ดแปดบ่
หกบ่
เฮือนเราพี่น้อง
หกนั่นแหละ
นับเอารถเนาะ
ก็สิประมาณนี้พี่น้อง
สลายสัมภาษณ์ละเอียดตอนนี้เนาะ
ตัวน้องนั่นก็
ข้าวเพิ่นเนาะเอาไปต้มกินเลยล่ะเด้อสิว่าเจ้าสิต้มหรือสิหุงเนาะก็แล้วแต่เนาะถ้าว่ามีผักก็เอาผักใส่มีไข่ก็ไข่ใส่มันจังแซ่บเด้อมันก็สิต้มกินมีไข่ข้าวเปียกเด้อว่าสิหุงเอาก็ได้เนาะแล้วแต่เฮาอยาก
มันนัว นัวแซ่บ
ได้เฮือนครัวอยู่ไสสะอ้าย
ผู้ผู้อยู่ตารางเลย
อ๋ออันนี้เป็นซานบ่
แม่นเลย
อ๋อ
บ่มีเฮือนครัวมีแต่เฮือนนอน
น้ำนี่อ้าย ใส่น้ำอยู่ใส่น้ำนะ
ครัวเลยเนาะพี่น้อง
น้ำบ่ตักน้ำบ่อแหละ
อืมกินอยู่ใส่น้ำกินเด้
น้ำบ่อผู้กายนาผู้
ไปตักน้ำหนึ่งกิโลพู
ไปหาเอานะ อ่าเถอะ
จ้าจ้า
อีหล่าว่าไปตัก
บ่แม่เพิ่น
อืม
มีอ้ายจักปีมีอ้ายนะ
มัน
สาวเจ็ดปี
ประมาณสาวห้าแหละ
โอ้เขาหาลูกหาคนเนาะ
สี่สามหรอวะ
จ้าจ้า
โอ้โอ้ลูกสามคนทั้งพ่อทั้งแม่เป็นหาเนาะ
แม่นแหละ
อืม
สาวเจ็ด
โอเคคนพี่น้องคิดมาในสัก
คือว่าอ้ายนี่พาลูกอยู่เฮือนบ่มื้อนี้เดี๋ยวสิไปซะอีกนี่
สิออกนา
เพิ่นว่า
ตอนนี้ก็สิออกนะ
จ้า
เขาสิมาสอบเพิ่นก็เลยท้าเพิ่นว่า
อ๋อก็พอดีเด้เนาะได้เข้าไปต้มสู่ลูกสู่แม่กินเนาะก็สิกินได้หลายมื้อหลายเดือนอยู่บ่เนาะเพราะว่าแก๊สหนึ่งมันก็มีสามสิบหกถุงเนาะถุงหนึ่งก็
จ้าจ้า
ต้มได้หลายเด้
สมมุติว่าอ้ายครอบครัวอ้ายมีห้าคนบางเทื่อก็สิเบิดถุงนี้ก็พอดีเนาะสะกึมพอมันหลายคนเนาะ
แม่น แม่น
จ้าจ้า
พอดีถุงหนึ่งก็สิต้มเต็มหม้อเนาะ
แม่น
แดดร้อนแล้วไปนั่งอยู่ตาราง
โอเคปะ
ถ้าเวลาข้าวเบิดได้อ้ายเฮ็ดจั่งใดข้าวเบิดนี่
เขาเบิดบ่
กินหยัง
ก็มีเงินก็ซื้อเอาบ่ไปขอน้ำเข้าเบิด
จบสำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
ขอกับ
หาคอแล้ว
ขอนำบ้านนี้
จ้าจ้า
แล้วเพิ่นก็ให้อยู่บ่อ้าย
เขาให้แต่ประมาณสองสามโลแล้ว
อ๋อต้องมีของไปหาแลกบ่หรือว่าไปขอแต่ปากเปล่า
บ่ปากเป่าก็มีตัวเล็กก็มี
อืมแต่ทางบ้านนี่คือสิบ่มีเนาะแบบว่ารับจ้างลูกกาดำนานี่
มีคือกัน
มีคือกัน
เขาจ้างวันเท่าใดอ้าย
วันหนึ่งห้าสิบ
โอ้เนาะวันหาสิบ
บ้านเฮาผัดแสนเศร้าเนาะ
แม่นก็แตกต่างกันอยู่เนาะ
เออ จ้าจ้า
โอเคเนาะอ้ายน้องก็สิบ่รบกวนอ้ายเนาะก็สิได้ขอตัวกลับก่อน
จ้าจ้า
คือมีคนเอามาให้บ่ค่ะธงขาวมีคนมาให้จ้ะบ่
เด้อ
ตัวได้ตัวนี้
แม่น
อืม
อามาแต่โบสถ์เพิ่นเลย
อ๋อโบสถ์เพิ่นแจก
จ้า
โดย
โอเคพ่อพี่น้องคลิปนี้เซากึมก็สิลงก่อนเนาะ
คือว่ามีมีอันไฟโซลาร์เซลล์อ้าย
เบิ่งเซากึมขอลงนี่ แม่นใส่โซลาร์เซลล์หั่นเด้เงินเรากันเด้
อ๋อซื้อเองบ่คือว่ามีคนเอามาให้
ซื้อเอาบ่นี่โอ้ยันหักเด้
ซื้อนี่
บังขอลงก่อน
อ่า
<laughs> เซากึมสิต้องมึงเด้อพี่น้องขอลงก่อนแบบว่ามันอันนี้โอ้เสียว
บ่อ้ายอันนี้มีคนเอามาให้บ่หรือว่าซื้อเอง
บ่ซื้อเอา
โอ้
แล้วเวลามีเงินเราซื้อ
ตั้งไว้ยังสะอายไว้ตรงน้ำกินบ่นี่
อืม
น้ำกินแหละ
ฮะ
น้ำกินแหละ
อันนี้คือว่าตุกลิ้นนี่คือว่าเจ้าล่างสะอาดแต่บ่นี่
เออหาล้างสะอาดเลยเลย
อ๋ออันนี้ก็แม่นบ่
อันนี้ยังบ่ทันล้างอ่ะนะ
ตุกสนามกินเนาะ
โอ้ว่าใส่อันนี้ป้าโทษถ้าเป็นอันนี้
ตุกลิ้นจะไปสนามกินพี่น้องเอ้ยโอ้บ่ไหวเด้
กะล่างนนแต่บ่มาใส่ได้นี่
โอ้ประมาณสองสามเดือนพุ่นแล้ว
โอ้คันจะจะก็เจ้าเจ้าใส่ง่ายกินบ่ได้เด้อผู้ดีกินมันนี่
แมน
มันแห้งนั่นเป็นเคมี
แม่นแหละ
โอเคเราก็สิบ่รบกวนอ้ายแล้วสิอ้ายเพิ่นไปให้ไปหน้าเนาะ
แมน
น้องก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อสบายดีเด้อล่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีล่ะ
ขอพ่อพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสักกลุ่มใจสว่างแน่
ก่อน สบายดีเด้อสบายดีอ่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะคลิปพบพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีอาจารย์กัน